ว่าแต่ พี่เอื้อมครับ พี่เอื้อมยังชอบผมอยู่หรือเปล่า
ไม่ชอบหรอก แต่รักเลยล่ะ
เลยว่าจะขอรบกวนที่รักสัก3,000ได้ไหม นะครับที่รัก
3,000น่ะจะไปพออะไร เดี๋ยวพี่ให้5,000เลย
คนแก่นี่มันหลอกง่ายจริง ผมรักคุณที่สุดเลย คุณก็เหมือนกันนะ ต้องมีผมแค่คนเดียว อย่าทิ้งผมไปไหนนะ
ได้สิคะ
เนท อุ๊ย
พี่เอื้อมครับ
อุ๊ยเนท ไปไหนมาเนี่ย
ผมก็ตั้งใจกลับมาหาพี่นี่แหละครับ
หืมกินน้ำกินท่ามายัง มา นี่ดีกว่ามานั่งนี่เดี๋ยวพี่จะหาน้ำให้นะ นั่งรออยู่นี่ก่อนนะ
ไม่ต้องลำบากหรอกครับ แค่ผมได้เจอพี่เนี่ย ผมก็ชื่นใจแล้ว
ปากหวานนะเนี่ย
ว่าแต่ พี่เอื้อมครับ พี่เอื้อมยังชอบผมอยู่หรือเปล่า
ไม่ชอบหรอก แต่รักเลยล่ะ แล้วเนทล่ะ รักคนแก่ๆอย่างพี่บ้างหรือเปล่า
รักสิครับ ทำไมผมจะไม่รัก ผมรักคนที่มีอายุมากกว่า คนที่อบอุ่น คนที่สามารถดูแลผมได้ทั้งชีวิต
คนที่พูดถึงอยู่เนี่ยใช่พี่หรือเปล่า เพราะพี่อะ ดูแลเน็ตได้เน็ตอยากจะได้อะไรพี่ก็ซื้อให้ทุกอย่างเลยนะ
พี่เนี่ยใจดีที่สุดเลย ผมรักพี่นะครับ งั้น ผมขอเรียกพี่ว่า ที่รักได้ไหม
พี่รักเลยเหรอ อย่างเงี้ยหลงรักแย่เลย
ผมรักที่รักที่สุดเลย พอดีว่าผมเพิ่งได้งานใหม่ในเมืองวันพรุ่งนี้ แต่ผมไม่มีเงินติดตัวเลยอะ เลยว่าจะขอรบกวนที่รักสัก3,000ได้ไหม นะครับที่รัก
อย่างเงี้ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรียกที่รักเลยอะ แต่ 3,000น่ะจะไปพออะไร เดี๋ยวพี่ให้5,000เลย เอาหมายเลขบัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนให้เลย
นี่ครับ ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
อุ๊ย ไวดีจัง อ่ะ โอนเรียบร้อยแล้วจ้ะ งั้นเข้ายังดูสิ
เข้าเรียบร้อยแล้วครับ
อือหือ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่รัก
จ้า
ถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เอ้า จะกลับเลยเหรอ แหม ไหนว่ารักกันไง
ก็รักสิครับ แต่ที่ผมต้องรีบไปเนี่ยเพราะต้องไปเตรียมตัวทำงาน ก็เลยกล่าวว่าใช้เวลาอีกสัก2-3 เดือน เก็บเงิน แล้วก็มาขอคุณแต่งงานไงครับ
อุ้ย จะแต่งงานเลยเหรอ
ใช่ครับ ที่ผมตั้งใจทำเนี่ยก็เพื่อเราสองคน เวลาแต่งงานเราจะได้ไม่ต้องอายใครไงครับ นะครับที่รัก
เรียกที่รักแบบเนี้ย5,000จะไปพออะไรมาเดี๋ยวพี่โอนให้อีกนะ5,000อ่ะ เข้าหรือยัง แล้วก็ ตั้งใจทำงานนะแล้วก็อีกสัก2-3 เดือน ก็กลับมาแต่งงานกันนะ จ๊ะจ๊ะที่รัก
งั้นผมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่โทรหานะ
ว่าไงครับพี่
สบายดีไหมล่ะจ๊ะ
สบายดีครับ
เออแล้วที่ทำงานอะเป็นไงบ้างล่ะ
พอดีว่าเจ้านายอ่ะย้ายผมมาทำงานที่แผนกใหม่ งานเยอะขึ้นมากเลยครับ
อืม ก็ดีนะพี่ยินดีด้วย เออ แล้วไหนบอกว่าจะไปแค่2-3 เดือนไงเนี่ยมัน6 เดือนแล้วนะ ไหนว่าบอกว่าจะกลับมาแต่งงานกับพี่ไง
โถพี่ พอดีผมเพิ่งมาทำงานแผนกใหม่ไม่นานนี้เองงานเยอะขึ้นมากเลย เอาไว้ให้ทุกอย่างลงตัวก่อน ผมจะรีบกลับไปเลยนะครับ ว่าแต่พี่พอจะโอนเงินให้ผมสัก7,000ก่อนได้ไหมครับ พอดีผมต้องซื้อชุดที่ทำงานใหม่อะครับ
อุ้ย โอนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก็2,000 3,000บางทีก็5,000เนี่ย7,000อีกแล้วเหรอ
โถที่รัก ที่ผมทำเนี่ยเพื่อที่จะให้หน้าที่การงานมั่นคงพอถึงวันแต่งงานของเราจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนไงครับ
เออเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวพี่อะไปหาเน็ตที่ทำงานเลยถือเงินสดไปให้เลยดีไหม
เออพอดีว่าทางที่บริษัทนะครับเขาไม่ให้คนอื่นเข้าออกเลยอะครับพี่
ก็พี่อะคิดถึงเน็ตนี่นา
ผมก็คิดถึงพี่เหมือนกันครับงั้นเอางี้ไหมครับ ไว้ สักสิ้นเดือนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปหาพี่เลย
สิ้นเดือนเหรอ อีกแค่10 วันเอง เน็ตไม่หลอกพี่นะ
ไม่หลอกหรอกครับผมสัญญาเออพี่ว่าแต่ พี่โอนให้ผมตอนนี้เลยได้ไหมครับสัก7,000นะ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  นะที่รักนะ
โอนก็ได้
ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันนะครับ เงินเข้าแล้ว คนแก่นี่มันหลอกง่ายจริง
หลอกใครเหรอคะ
เออ คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ฉันได้ยินนะ ไหนเอามาดูสิ นี่มันเบอร์ที่คุณเมมว่าเป็นคุณแม่คุณนี่ อ๋อ ที่แท้คุณหลอกฉัน คุณคุยกับคนอื่นมาตลอด แต่คุณบอกว่าเป็นคุณแม่คุณเหรอ นี่ คุณหลอกเอาเงินคนแก่เหรอคะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณ ผมยอมรับก็ได้ครับว่าผมคุยกับเขา แต่ที่ผมคุยกับเขาเนี่ยก็เพื่อที่จะเอาเงินเขาเฉยๆ แต่ผมไม่ได้รักเขาเลยนะครับไม่ได้รักเลย
แล้วเงินที่ฉันให้คุณทุกเดือนเหรอคะ มันหายไปไหนหมด
คุณผมก็มีรายจ่ายตั้งเยอะแยะไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารยังไม่รวมค่าคอนโดค่ารถอีกผมก็ต้องหารายได้เสริมสิ
งั้นคุณจะเอายังไงคะ ระหว่างฉัน ที่ให้คุณได้ทั้งเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องงาน กับอีแก่นั่นน่ะ
งั้นคุณแน่ใจเหรอครับ ว่าถ้าผมคุยกับคุณแค่คนเดียวอ่ะคุณจะดูแลผมตลอดไป
คุณก็ดูเอาเองแล้วกันนะคะ ว่าที่ผ่านมา ฉันให้อะไรคุณบ้าง
ก็ได้ครับ ผมจะไม่คุยกับใครอีก แต่คุณต้องสัญญากับผมนะครับ ว่าคุณจะไม่ทิ้งผมไป
ก็ถ้าคุณทำตัวดี ไม่คุยกับคนอื่น ฉันก็สัญญาค่ะ ว่าฉันจะดูแลคุณ ให้สุขสบายไปทั้งชีวิตเลย
โอเคครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีค่ะ งั้นคุณก็เลิกคุยกับยายแก่นี่ซะ ลบเบอร์ บล็อกไปเลยได้ก็ยิ่งดี
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ โกรธอะไรผมอีก ไม่เอาน่าเลิกงอนผมเป็นเด็กได้แล้ว ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมมีคุณแค่คนเดียว จะไม่มีใครอีกเด็ดขาด
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจสิครับ
แล้ว ยายแก่ที่คุณเคยหลอกเอาเงินเขามาอะคะ ยังคุยกันอยู่หรือเปล่า
ยายแก่คนนั้นน่ะนะ ผมเลิกคุยไปนานแล้ว แก่ก็แก่ ใครจะไปรักลง คุณสบายใจได้เลยนะครับ ผมมีคุณแค่คนเดียว อีกอย่าง ผมก็รู้แล้วว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับผม คุณคือคนที่ให้ผมได้ทุกอย่าง
ถ้าคุณพูดแบบนี้ฉันอารมณ์ดีขึ้นก็ได้ค่ะ แล้วจากนี้ไป ถ้าคุณอยากได้อะไรคุณบอกฉันนะคะ ฉันจะหามาให้ค่ะ
ผมรักคุณที่สุดเลย คุณก็เหมือนกันนะ ต้องมีผมแค่คนเดียว อย่าทิ้งผมไปไหนนะ
ได้สิคะ
คุณเนี่ยน่ารักที่สุดเลย ป่ะ งั้น เรามาทานข้าวกันดีกว่าครับ
ค่ะ
เนท เนท เนทเธอมาอยู่นี่เองอะ
พี่เอื้อม
คุณ นี่ใครคะ
คือ
เนท ไหนบอกว่า จะกลับไปแต่งงานกับพี่ไง เนี่ย มันเกินไปหลายอาทิตย์แล้วนะ แล้วโทรศัพท์เป็นยังไงอะ พี่โทรไม่ติดเลยอะ
อ๋อ นี่คงจะเป็นยายแก่ที่พี่หลอกเอาเงินเขามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เขาพูดถึงอะ มันหมายถึงอะไรอะ เนท แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร นี่ แล้วหล่อนล่ะเป็นใครฮะ
โอ้หยุดสักทีเถอะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะผมขอพูดกับพี่ตรงๆเลยแล้วกัน พี่ก็อายุเยอะแล้วอ่ะ พี่ควรจะตาสว่างสักทีนะครับพี่แก่ขนาดเนี้ย มันไม่มีใครรักพี่จริงๆหรอกครับ แล้วผู้หญิงคนเนี้ยก็คือแฟนของผม และเขาก็คือคนที่ผมจะแต่งงานด้วย
แต่งงาน แล้วพี่ล่ะ แล้วที่บอกว่ารักพี่จะแต่งงานกับพี่ล่ะ
โอ้ยพอเถอะพี่ ผมบอกพี่แล้วไง ผมไม่ชอบคนแก่
และที่ผ่านมา ที่บอกว่าที่รักที่รักอ่ะ มันหมายความว่ายังไง
นี่ป้าเลิกโง่ได้แล้วที่เขาเรียกว่าที่รักเนี่ยก็เพราะว่าเขาแค่ต้องการเงินจากป้า ดูสารรูปตัวเองด้วยนะคะ คนจนๆแบบป้าใครเขาจะไปอยากอยู่ด้วย ไปกันเถอะค่ะ
ไม่นะ เนท เนทเนทกลับไปแต่งงานกับพี่นะพี่รักเนท
ไป ไปนะป้า
เนท
เลิกโง่ได้แล้ว ผู้ชายคนนี้เขาเป็นของฉัน แล้วก็จะบอกอะไรให้นะ ว่าต่อจากนี้ไปอ่ะ ฉันจะเป็นคนดูแลเขาเอง
เนท
กลับไปได้แล้ว
เนท เนทกลับไปกับพี่นะ เนท
หรือจะต้องให้เรียกรปภ.มันลากตัวไป
เนท พี่รักเนทนะ
ค่ะป๊า ใช่ค่ะ อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะป๊า มีเรื่องอะไรเหรอคะ ให้เข้าไปบริษัทด้วยกันทั้งคู่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะป๊า ค่ะ ค่ะ จะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ คุณคะ ป๊าให้เข้าไปบริษัทตอนนี้เลย แล้วก็ยังกำชับด้วยนะคะว่าให้คุณเข้าไปด้วย น้ำเสียงไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ
เป็นเรื่องด่วนคุณพอจะรู้ไหมว่าเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะค่ะ รีบไปกันเถอะค่ะ ก่อนที่ท่านจะอารมณ์เสียไปมากกว่านี้
หรือว่าจะเป็นเรื่องนั้น
คุณคะ เร็วสิ
อ๋อโอเคครับ
มาแล้วเหรอนางลูกตัวดี
ป้ามีเรื่องด่วนอะไรเหรอคะ
มาพร้อมกันก็ดีละ ไอ้เนท แกรู้ตัวใช่ไหม ว่าแกทำอะไรกับโรงงานของฉันไว้
เรื่องอะไรเหรอครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะ
แกอย่ามาตีหน้าซื่อ ก็แกนี่แหละที่ทุจริตซื้อเครื่องจักรราคาถูกคุณภาพต่ำเข้ามาไว้ในโรงงานของฉัน ในราคาเดียวกันกับที่ฉันสั่งซื้อเครื่องจักรคุณภาพสูงมาใช้งานตลอด แกหวังจะเอาเงินส่วนต่างเข้ากระเป๋าตัวเองใช่ไหมไอ้เน็ต
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ
แกอย่ามาตอแหล ดีนะ ที่คุณชัยหัวหน้าแผนกช่างเนี่ย เขาสังเกตความผิดพลาดของการทำงานของเครื่องจักรได้ เขาก็เลยไปตรวจสอบดู ถึงได้รู้ว่ามันเป็นเครื่องจักรคุณภาพต่ำ แล้วเขาก็มารายงานฉันหมดแล้ว ฉันไปตรวจสอบดูแล้วนะ คนที่สั่งซื้อก็เป็นแก
ป้าคะ นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ ป้าจะมาปักปำเนตแบบนี้ไม่ได้นะคะ ป้าไม่มีหลักฐานอะ
แกเงียบปากไปเลยนะ นางลูกตัวดี เสียแรง เป็นถึงลูกเจ้าของโรงงาน แต่กลับโง่ ให้ผู้ชายหลอก แกจะมาถามหาหลักฐานจากฉันเหรอ แกไม่รู้หรือไง ว่าคนที่เซ็นซื้อเครื่องจักรทั้งหมดน่ะก็เป็นลายเซ็นของแก ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าฉันจะมีลูกสาวโง่ๆแบบนี้
แต่แล้วยังไงอะคะป้า เครื่องจักรอันไหนมันก็ใช้งานเหมือนกันหมดอะแล้วอีกอย่างนะคะ ที่เนทเขาทำไปทั้งหมดอะก็เพราะว่าเขารักหนู ที่เขาพยายามมาทั้งหมด เพราะว่าเขาต้องการที่จะหาเงินให้ได้เยอะๆ ตอนเราแต่งงานกันอะ ป้าจะได้ไม่ต้องอายใครไงคะ
นางลูกโง่ ใครจะให้แกแต่งงานกับมันฮะ ฉันไม่มีวันยอมให้แกแต่งงานกับไอ้คนแบบนี้หรอก แกฟังไว้เลยนะ ฉันจะส่งแกไปดูแลสาขาที่ต่างประเทศ
ป้า
เงียบ แล้วถ้าแกยังดื้อกับฉันนะ ฉันจะตัดแกออกจากก้อนมรดกทั้งหมด แกจะไม่ได้แม้แต่สตางค์แดงเดียวจากฉัน
ป้าจะทำแบบนี้กับหนูไม่ได้นะคะ เนทต้องช่วยน้ำหวานนะ
ท่านประธานครับ
เงียบไปเลย แกไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น คดีนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องแก ที่แกโกงบริษัทฉัน เพราะมันเกี่ยวพันกับลูกสาวตัวดีของฉัน แต่ฉันก็ไปสืบมาแล้วนะ ว่าแกเนี่ยเป็นคนยังไง เพราะฉะนั้น แกเลิกยุ่งกับลูกสาวฉันได้แล้ว นี่ แกฟังไว้เลยนะว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยกว่าที่มันจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยประวัติมันเป็นยังไงบ้าง ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้ยุ่งกับคนอย่างมัน กว่าที่มันจะมาถึงตรงนี้ได้ มันหลอกลวงคนมาสารพัด คนแก่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย มันหลอกให้เขาโอนทรัพย์สินให้มันเนี่ยฮะ คนแบบนี้น่ะเหรอที่แกจะเอามาเป็นผัวน่ะ แล้วล่าสุด เมื่อเช้าแกยังลักโอนเงินจากเศรษฐีนีเจ้าของไร่ทุเรียนอยู่เลยนี่ ใช่ไหมไอ้เน็ต
อะไรนะ ไหนบอกว่าเลิกไปหมดแล้วไง ไหนบอกว่ารักฉันคนเดียวไง แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ทำได้ยังไงอะ แก
ผมขอโทษ แต่ผมรักคุณจริงๆผมรักคุณคนเดียว
ไปตายซะไอ้คนเฮงซวย
สะใจไหมล่ะไอ้เนท แต่แกอย่าคิดว่าแกจะรอดไปได้นะ ถึงฉันจะเอาเรื่องแกเรื่องที่แกโกงบริษัทฉันไม่ได้ แต่ฉันให้คนไปสืบมาหมดแล้ว แกยังมีคดีฉ้อโกงยาวเป็นหางว่าวที่ตำรวจเขาตามตัวแกอยู่ แล้วฉัน ก็ให้คนส่งที่อยู่แกไปให้ตำรวจแล้ว <laughs> แกเตรียมตัวไปนอนในคุกได้เลย ไอ้คนขี้โกง แล้วก็เก็บของของแกออกจากออฟฟิศฉันไปซะ อย่าอยู่ให้เป็นเสนียดกับบริษัทฉันอีก หรือว่าจะให้ฉันเรียกรปภ.มาลากคอแกออกไป
โถ่เอ้ย พี่เอื้อม ใช่พี่จริงๆด้วย
เนท เนท ทำไมเธอดูโทรมแบบนี้ ฉันได้ข่าวว่าเธอไปโกงเงินบริษัทมา ตอนนี้ ตำรวจตามจับอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่อย่าพูดเสียงดังแบบนี้สิเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยิน โห พี่แต่งตัวดีขึ้นนะครับเนี่ย นั่นรถของพี่เหรอครับ
ใช่ ทำไมเหรอ
โห พี่ดูรวยจังเลยอะ พี่ไปทำอะไรมาเหรอครับ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ตั้งแต่เธอทิ้งพี่ไปอ่ะ พี่ก็ไปเปิดบริษัท ทำธุรกิจส่งออกนอก ได้เงินมาก็ เยอะอยู่นะ นี่ก็เพิ่งซื้อบ้านราคา10 ล้านนะ
โอ้โห10 ล้าน แบบนี้ เรากลับมาแต่งงานกันไหมครับ ตอนนี้ผมทิ้งไปหมดทุกคนแล้วนะครับ ผมไม่มีใครเลยอะ ผมจะมีพี่เพียงแค่คนเดียวครับ นาที่รัก
พอเธอเนท เธอน่ะผู้ชายหลอกลวง แล้วตอนเนี้ย พี่ก็เจอผู้ชายที่จริงใจแล้วก็รักพี่จริง ไม่ได้มาไถเงินหลอกเอาเงินพี่อย่างเธอ และที่สำคัญนะ เขาอะ คอยสนับสนุนและช่วยเหลือพี่ นี่เธอรู้ไหม ชีวิตของพี่อะ มันดีขึ้นตั้งแต่เธอทิ้งพี่ไปนะ
พี่ครับไปกันหรือยังครับ แล้วนี่ใครครับ
อ๋อ ก็แค่คนรู้จักค่ะ ไม่ได้สำคัญอะไรหรอก
อ๋อถ้างั้นเราไปกันเลยนะครับผมนัดคุณพ่อคุณแม่ไว้จะคุยเรื่องงานแต่งงานของเราด้วยส่วนเรื่องค่าสินสอดเนี่ยทางพี่จะเรียกเท่าไหร่ก็ได้นะครับครอบครัวผมไม่มีปัญหา
ก็พี่บอกแล้วไงว่าเรื่องเงินอ่ะมันไม่สำคัญหรอก ขอแค่ให้รักพี่แล้วก็จริงใจแบบนี้ตลอดไป
อืมไม่เป็นไรหรอกครับพี่ ที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะว่าผมรักพี่จริงๆนะครับ งั้นเอาเป็นว่าเรารีบไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ท่านจะรอนาน
ไปจ้ะ
ไปครับ
พี่ครับ พี่จะทิ้งผมไปเหรอ พี่ไม่รักผมแล้วเหรอ พี่ไม่แต่งงานกับผมเหรอ ที่รัก ที่รัก